ภาพเก่าเล่าเรื่องวันนี้ยังคงอยู่ในรั้วในวังนะครับ กับภาพนี้ครับ ภาพที่หลายคนอาจทราบ แต่ก็มีอีกหลายคนอาจไม่ทราบว่ารูปนี้คือใคร เพราะตอนนั้นพระองค์ท่านดูเป็นเด็กหนุ่มมาก มาครับ คนอยากเล่าพร้อมเฉลย ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่เห็นคือในหลวงรัชกาลที่ห้าครับ โดยมีรายละเอียดของภาพดังนี้ หากการเล่าขาดตอนเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ภาพถ่ายนี้ราวปีพศสองพันสี่ร้อยสี่ เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ขณะทรงดำรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาในช่วงพระราชพิธีเฉลิมพระอิสริยศ ภาพนี้เป็นภาพที่สะท้อนถึงพระบุคลิกลักษณะอันสง่างาม และบ่งบอกถึงช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นครองราชย์และทรงกลายเป็นพระมหากษัตริย์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติ